สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามีเรื่องมาเม้าท์มอยกันอีกแล้วค่ะ ก็เรื่องของทองไง เราจะมาเรื่องเล่าเรื่องของเรานะ เมื่อที่ยายเราเมื่อสมัยห้าสิบปีก่อนนะ ยายของเราใช่ไหม เอ่อ น้าของเราเป็นน้องชายของพ่อเรา พายายไปซื้อทอง ก็ซื้อทองเอ่อ ต่างหู ห้า ห้าหนเขาเรียกหรือว่าห้าสลึงอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ซื้อทองสองบาท ซื้อเอ่อซื้อทองซื้อสร้อยคอนะ แล้วก็ซื้อเอ่อ สร้อยแขนห้าบาทสมัยนั้นนะ แล้วก็ ซื้อแหวนทอง ซื้อแหวนทอง ซื้อแหวนทองก็ คุณยายก็มีสามวงใช่ไหมก็วงวงละบาทวงละบาทเมื่อสมัยก่อนนะ เมื่อสมัยห้าสิบปีก่อน เอ่อน้า น้าของกันพ่อเอ่อน้องสาวของพ่อเราไปอยู่ที่อเมริกาเขาก็ส่งตังมาให้คุณยายใช่ไหม แล้วก็ เมื่อสมัยก่อนนะก็ก็ชอบทองกันสมัยนั้นห้าสิบปีก่อนนะ แล้วรู้ไหมคะทุกคน ตอนที่ยายเสียใช่ไหม ตอนที่ยายเสีย เอ่อ ก็ ก็ญาติก็เอาเอ่อ คุณพ่อเขาแล้วก็คุณน้าคุณน้าน้องชายของพ่อเขาก็เอาเอาแหวนนะ สมัยก่อนนะไม่รู้ว่าสมัยนี้ทุกคนทำกันหรือเปล่า ก็เอาแหวน ใส่ใส่ปากให้คุณยาย แล้วก็ตั้งหู แล้วก็ ที่เหลือใช่ไหมก็ไปขายแบ่งปันไปก็ไปขายมาทำเอ่อ ก็ไปขายที่เหลือที่ที่ลูกหลานที่ได้เขาก็เอาไปขายใช่ไหมเขาก็ไปขาย เอ่อเพื่อจะมาทำบุญให้คุณยายไง เราจะบอกให้เลยนะทุกคนเราก็ไม่รู้นะเราเพราะพอเราก็คิดว่าทองทองนะพวกเราพวกเราคิดนะ ก็เป็นอย่างนี้แหละเพราะเราเป็นชาวบ้านเมื่อก่อนนะอ๋อสมัยก่อนสมัยนี้ก็เหมือนกันคิดว่า คุณยายก็ เสียไปแล้วใช่ไหมพวกอันนะ ญาติญาติตอนนั้นฉันก็อายุแค่ได้แค่ สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ดปีสิบเอ็ดขวบตอนสมัยนั้นนะ ฉันก็ แล้ว คุณน้า น้องชายของคุณพ่อสองคนใช่ไหม ก็จะเอาทองไปขาย ไปขายที่ร้านทองใช่ไหม ไป ร้านทองเขาบอกว่า ทองเอ่อ เป็นทองแต่ทองไม่หมด ก็เมื่อสมัยก่อนนะทองมันก็ ตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าทองมันมันบาทละเท่าไหร่นะ คิดว่าบาทละ ละเท่าไหร่สมัยนั้นนะบาทละแปดพัน ถึงไหมไม่ถึงนะ ไม่ถึงนะเมื่อตอนสมัยนั้นนะบาทไม่แพงนะ แล้วก็ ร้านทองเขาบอกว่า เขาบอกว่าถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวจะตัดทองให้ดูแล้วก็หลอมให้ดู ก็ทำ โอ้ยน้าที่อยู่อเมริกาที่อยู่อเมริกาใช่ไหมเขาก็มานะ เขาก็บอกไปซื้อทองทำไมไม่ใช่ทอง ทองเต็มร้อยแล้วก็เป็นทอง ก็ทองแต่มันมันไม่ไม่ไม่ทองสดนะเมื่อก่อนเขาเขาจะทองร้อยนะร้อย ร้อย ร้อยจริงๆทองเมื่อสมัยก่อนนะ ก็หลอมมาแล้ว เหลือทองนิดเดียว คุณน้าก็เสียหน้า คุณอาก็บอกทำไม ก็ก็เราก็สมัยนั้นเราก็ไม่อะไรได้นี่ก็ก็ได้ก็ก็ขายเมื่อสมัยก่อนเราก็ซื้อ โอ้ยก็ ก็ แล้วเรามาดู แล้วเรามาดูนะทำไม จริงนะตัวถือกับตัวเองก็ถือถือกับตัวเองด้วยถูกกับตัวเองด้วย เราก็ไปซื้อทองกันใช่ไหม ตอนสมัยยังสาวๆเนาะก็ ก็ชอบทองกันสมัยนั้นนะไม่ยังไม่ได้ชอบเพชรนะ ก็ชอบทองกันใช่ไหม เมื่อสมัยก่อน พวกเราชอบทองชอบซื้อทองกันเนาะ เราก็ เราก็หาตังมาได้ใช่ไหมเราก็ก็หาตังทุกเดือนนะจะบอกให้ เมื่อสมัยก่อนนะเราก็ถ้าเรามีทองแล้ว คนพวกเราคิดนะพวกเราสมัยก่อนเราซื้อทองไว้ถ้าเรามีตังก็ซื้อทองเก็บไว้นะ แล้วถ้าเราไม่มีเงินใช่ไหมเราก็เอาทองไปจำนำหรือเอาทองไปขายอย่างนี้ ถ้าเก็บตังไว้มันก็จะหมดเมื่อสมัยก่อนนะก็ ก็ซื้อทองไว้แล้วก็จะซื้อที่ดินที่นาไว้เมื่อสมัยก่อนนะ เราถือถูกกับตัวเองเราด้วย เราก็ ไปซื้อทองได้หาทำงานได้ตังมาก็ซื้อทองเก็บสะสมไว้ใช่ไหมสะซื้อทองไว้แล้ววันหนึ่งเราต้องการเราต้องการเงินใช่ไหมเราต้องการตัง เราเอาไปขาย ทองที่เราซื้อน่ะ มันไม่มันไม่มันไม่ไม่ ไม่เก้าไม่ถึงเก้าสิบเก้านะ เมื่อสมัยก่อนเขาบอกเลยทองร้อยทองร้อยอย่างนี้ แล้วก็เราก็โดนถูกกับตัวเองมาด้วย จริง แต่ทำไมนะ ก็ก็นั่นมันเป็นสินค้าของเขาทำเนาะก็ก็ แต่เราอยากฝากบอกให้เลยนะ เรานะทำงานมาเหนื่อยจริง เราพูดจริง พวกเรานะทำงานเหนื่อยนะ เพื่อจะได้ตังมาแล้วก็สะสมมามาซื้อทองเพราะอยากได้ทอง ถ้าเราได้ทองเมื่อไหร่นะ เราก็ ถ้าเราไม่มีใช่ไหม วันไหนเราเดือดร้อนใช่ไหมเราก็เอาทองไปจำนำเราก็เอาทองไปขายอย่างนี้นะ เราไม่ต้องไปถอนเงินที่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 แบงก์ใช่ไหมไม่ต้องไปถอนเงินที่เราไปฝากที่ธนาคาร เราต้องจดบันทึกอะไรเยอะแยะอย่างนี้นะ แต่ว่า จะฝากบอกเลยนะ ทุกคน อย่าทำอย่าทำนาบนหลังคน จริง ทุกคน คิดว่าไหม คนบางคนเขาก็เดือดร้อน เมื่อก่อนหาตังค์ได้ตกงานหาตังค์ไม่ได้ป่วยอย่างนี้ก็เอาทองไปขายใช่ไหม แล้วก็ขายไม่ได้ไม่ได้ลุบมากอย่างนี้นะเราก็เราก็ถูกมานะ เราก็เอาทองเมื่อก่อนเราก็ซื้อทองเก็บไว้เราไปขายนะ มันก็หลุบ เราซื้อทองห้าพันเราไปขายได้แค่สามพันห้าหรือสามพันอย่างนี้ เมื่อสมัยนั้นเราก็โกรธนะ หรือว่าค่าแล้วเขาก็เขาก็พูดมานะ ค่าลายค่าอะไรเรารู้ว่าของฟรีมันไม่มีในโลก แต่ว่า ของฟรีบางทีมันก็มีนะในโลก แต่ว่า ถ้าเราจะทำ กับคนเราจะอยู่กับคนอยากให้ธุรกิจของเราอยากให้ร้านทองหรืออะไรของเราที่มันหมุนต่อไป เราอย่าโกงคนไม่ไม่ใช่โกง เราอย่า บอกเลยนะอย่าสู อย่าให้มันหลุบมากอย่ากินกำไรเยอะมาก อย่าให้มันหลุบมากถ้าเราเอาไปขายใช่ไหมเรา เราเห็นแล้วเราเราดูที่ไปโหนกระแสใช่ไหม ที่ไปโหนกระแสเราดูโอ้ยเราดูประชาชนดูคนนะ เรารู้ว่าไม่ได้ถูกไม่ได้ไม่ได้คนเดียวนะ ไม่ได้แค่คนเดียวนะ ที่ถูกทำนะเยอะมากคิดว่านะ เราคิดว่า เพราะว่าเมื่อสมัยก่อนเราก็เป็นนะ แต่เราเมื่อสมัยนั้นเนาะมันมันห้าสิบปีแล้วเนาะมัน มันมันไม่เหมือนสมัยนี้มันได้ไปออกทีวีไปอะไร แล้วก็มีคนก็เดินเยอะญาติเราอะไรอย่างนี้เมื่อสมัยนั้นนะ แต่ทำไมนะถึงทำได้อย่างนี้นะ แต่จะบอกให้เลยนะทุกคน เพื่อนๆทุกคนชาวโลกบนใบนี้ค่ะ เราบอกเลย ถ้าเราเก็บตังค์ได้นะ เราบอกเลยนะ เราต้องไปซื้อของออนไลน์อย่างนี้ หรือว่าเราไปซื้อ ร้านทองก็เราต้องไปซื้อ ถ้าเราอยากได้ทองจริงๆนะ เราไปซื้อทองของร้านที่เขา มั่นคงจริงๆ เราคิดว่ามันมั่นคงจริงๆ เราค่อยซื้อ หรือว่า มีตังค์เยอะใช่ไหม เก็บตังค์ได้ เราไปซื้อที่ดินไว้ เราไปซื้อที่ เราไปซื้อที่ไว้ เราไปซื้อ ที่นาไว้ดีกว่าจะซื้อทองเราบอกเลย มันไม่หลุบถ้าเราซื้อที่ ซื้อที่ไว้ที่ที่ดินไว้ใช่ไหมเราซื้อซื้อที่นาไว้ มันไม่หลุบทุนนะเราบอกเลย แต่เราซื้อซื้อทองอย่างนี้มันหลุบนะ หลุบจริง ถ้าเราไปซื้อใช่ไหมเราซื้อทองก็เป็นทองที่สำเร็จอย่างนี้ใช่ไหมก็เขาทำมาแล้วเขาก็เอาค่าลายค่าอะไรไปใช่ไหมหรือว่าเพชรซื้อเพชรอย่างนี้ใช่ไหมเหมือนเพชรอย่างนี้ใช่ไหม หรือว่าเพชรอย่างนี้ มันก็หลุบแต่เราชอบเราก็ซื้อนะ ถ้าเรามีเงินเราเราชอบเราก็ซื้ออย่างนี้ เราก็ซื้อมาใส่ เราก็ซื้อมาใส่ เราชอบเราก็ซื้อมาใส่อย่างนี้ แต่ว่า สงสารสาวบ้าน สงสารลูกค้าที่ถูกที่ถูกทำก็ทองจริงแต่มันไม่เยอะก็ ก็พูดเลยว่าทองคุณอันก็ทองเนาะเขาขายเนาะตอนช่วง ระหว่าง ปีสองปีสามปีเขาก็ขายสองปีหรือปีหรือว่าตกมาปีนี้ทองก็ขึ้นสามหมื่นสามหมื่นกว่าถึงเกือบจะถึงสามหมื่นกว่านะ เขาซื้อนะแต่ไปขายมันลง ก็สงสารนะคนบางคนก็อยากได้ทองเนาะอยากใส่แล้วถ้าตอนที่เก็บเงินได้ใช่ไหมถ้า เดือดร้อนก็ไปขายไม่ได้แต่เราจะบอกให้เลยนะก็เราก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่คนที่คนซื้อทอง แล้ว มันทองมันไม่ถึงทองที่ไม่ถึงบาทนะ เราเข้าใจนะ ทุกคนสู้ๆเราให้กำลังใจนะคะ ถ้าคลิปนี้ถูกใจถ้าถูกคลิปนี้ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวจะมา พูดให้ฟังใหม่อีกนะคะสวัสดีค่ะ